วิธีการเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าใน Messenger หรือว่าแชทใน Facebook นะคะ เวลาที่คนโทรเข้ามาเนี่ยอยากเปลี่ยนเสียงแล้วเบื่อเสียงเก่าแล้วทำยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เข้ามาที่ Messenger ก่อนนะคะ หรือว่าแชทใน Facebook ที่หน้าตาแบบนี้นะคะ กดเข้ามาเนี่ยให้มองหาขีด 3 ขีดที่อยู่มุมบนซ้ายค่ะ กดเข้ามาค่ะ แล้วก็กดไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่อยู่ข้างบนด้านขวานะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ จะมีคำว่าการแจ้งเตือนและเสียงค่ะ ให้กดเข้ามาค่ะ กดเข้าไปที่คำว่าเสียงเรียกเข้านะคะ เสียงเดิมเนี่ยจะเป็นเสียงทั่วไปนะคะ เสียง Messenger ที่เราคุ้นหูกันนะคะ อยากจะกดเปลี่ยนเนี่ยก็กดเลือกได้เลยค่ะอยากได้เสียงอะไรก็กดเลือกได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากได้เสียงเดิมเนี่ยสมมุติทิวลิปอยากได้เสียงเดิมทิวลิปก็กดเข้าไป แล้วก็กดย้อนกลับค่ะ แค่นี้เราก็สามารถตั้งค่าหรือว่าเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าใน Messenger ได้แล้วละค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ